สวัสดีครับ ชื่อเบนนะครับสสินนะครับ มาจากเชียงใหม่ครับผม โครงการที่ทำอยู่ที่เชียงใหม่ก็เป็นโครงการเล็กๆครับไม่ใหญ่ทำไม่เกินเก้านะครับรู้จักพี่แดงมาหลายปีละก็เห็นว่าพี่แดงทำจัดสรรแล้วสำเร็จในระดับหนึ่งเลยใหญ่เลย แล้วก็พี่แดงอยากจะแชร์ความรู้หรือเทคนิคหรือทริคต่างๆ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับตัวเรามาก ไม่มีความรู้จัดสรรเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องทำจริงๆอะทำยังไง เราก็อยากรู้เออเขาคนที่เขาทำกันอะเขาทำยังไง สนุกสนานในการถามตอบ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงสำหรับคนที่ทำจริง แล้วก็สำเร็จจริง แล้วก็เจอปัญหามาจริง ทั้งเรื่องคนเรื่องผู้รับเหมาเรื่องลูกค้าเรื่องแบงค์เรื่องอะไรเงี้ยมันมันรู้หมดทุกอย่างเลย หลักๆก็น่าจะเป็นทริคที่มันไม่มีสอนที่ไหน มันต้องเป็นคนที่เขาทำจริงสำเร็จจริง แล้วเขามีจิตใจอยากจะให้อยากจะให้ความรู้ อยากจะแชร์ นั่นแหละ พวกทริคต่างๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับจัดสรรหรือถึงแม้ไม่จัดสรรก็เอาไปใช้ได้ การเสียเงินเพื่อซื้อความรู้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดมันมันคุ้มค่ามากความรู้อ่ะเป็นการลงทุนอ่ะลงไปเถอะเสียไปเถอะ เพราะว่าเรายิ่งเรียนรู้เร็ว เราก็ได้ใช้กับชีวิตเราที่เหลือได้เยอะ แต่ถ้าเรายิ่งเรียนช้ายิ่งยิ่งรู้ช้า มันก็อาจจะเสียเวลาชีวิตไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ